ค่าไฟแพงขึ้นจาก สองพัน บาทเป็น สี่พัน บาท จาก หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็น สี่พัน บาท จาก สามพัน บาทเป็น ห้าพันห้าร้อย บาท แพงขึ้นเพราะอะไร คลิปนี้มีคำตอบ เดือนเมษายนนะครับ ล่าสุด สี่พันยี่สิบแปด บาท หารด้วยหน่วยที่ใช้ แปดร้อยยี่สิบสาม หน่วย ตอนนี้เราจ่ายค่าไฟอยู่ที่ สี่จุดแปดเก้า บาทต่อหน่วย ไปดูปีที่แล้วนะครับ เดือน สิบ ปี หกหก สามพันเก้าร้อยแปด บาท หารด้วย แปดร้อยสามสิบสาม หน่วย ปีที่แล้วเราจ่ายค่าไฟอยู่ที่ สี่จุดหกเก้า บาท ค่าไฟเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสอง บาทต่อหน่วย จากค่าไฟที่นี่นะครับ เดือนมกราค่าไฟ สองพัน บาท ตอนนี้ สี่พัน บาท เพราะอะไรครับ เกิดสภาวะโลกร้อนจัดนะครับ อุณหภูมิทะลุไปถึง สี่สิบ กว่าองศา เพราะฉะนั้นแอร์ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนจะทำงานหนักมาก แอร์เลยมีอัตราการกินไฟมากกว่าเดิมถึง สอง เท่า ทำให้บ้านทุกหลังค่าไฟเพิ่มขึ้นประมาณ สอง เท่าโดยเฉลี่ย นี่แหละครับคือสาเหตุของค่าไฟแพง จากที่กกพขาดดุลไฟฟ้าหลายหมื่นล้าน จึงมีประกาศที่จะปรับค่าไฟเดือนพฤษภาถึงสิงหาเป็น ห้าจุดสี่สี่ บาท แต่สุดท้ายก็ทนเสียงประชาชนไม่ไหวหลังจากการโหวตแล้ว ก็เลยต้องตรึงค่าไฟอยู่ที่เท่าเดิมจนถึงสิงหานี้ กกพยังคงขาดทุนอยู่ อาจจะต้องมีการปรับค่าไฟขึ้น ต้องติดตามข่าวกันต่อไป แต่ดูแล้วแนวโน้มน่าจะสูงขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นฟังเสียงประชาชน
ค่าไฟมันเพิ่ม มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ ทั้งที่เราก็คิดว่าเราใช้ไฟเท่าเดิม
เป็นช่วงที่ค่าไฟสูงที่สุดตั้งแต่
ใช้มา
ค่าไฟที่ใช้ในแต่ละเดือนนี่เพิ่มขึ้นทุกเดือนนะครับ
ปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยค่าไฟมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้น
ตั้งแต่เข้าหน้าร้อนก็มีแต่ใช้ไฟเพิ่มมากขึ้นใช้แอร์ตอนนอนเยอะขึ้นค่าไฟก็สูงขึ้น
ก็ตั้งแต่เข้าหน้าร้อนมาค่ะ ก็รู้สึกว่าจ่ายค่าไฟแพงขึ้นค่ะ
ก็ที่บ้านขายของออนไลน์ตลอดค่ะ ค่าไฟก็เลยยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ยิ่งหน้าร้อนก็คือยิ่งพุ่งสูงจ่ายไม่ไหวค่ะ
โอ้ยช่วงนี้ค่าไฟที่บ้านแพงมากเลย เยอะกว่าช่วงปีที่แล้วเยอะ เหมือนเขาจะปรับเรทขึ้นอีก เราก็ manage ไม่ได้เลยว่าค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนมันจะเป็นยังไง
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีทางแก้ด้วยการติดตั้งโซลาร์เซลล์
เราคือผู้เชี่ยวชาญด้านการติดตั้งโซลาร์เซลล์มามากกว่า สิบสอง ปี ด้วยการันตีผลงานมากกว่า สี่ร้อย ไซต์ อย่าปล่อยให้ค่าไฟเป็นปัญหา ติดตั้งโซลาร์เซลล์วันนี้ ประหยัดค่าไฟได้มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์
พอติดตั้งแล้วบิลค่าไฟมา เดือนแรกจาก เจ็ดพันหนึ่งร้อย เหลือ สี่พันสามร้อย เดือนต่อมา สามพันเจ็ดร้อย เออมันก็ลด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 ลง
เราพร้อมจะช่วยคุณ ถ้าคุณต้องการ แอดไลน์เข้ามาเลยครับ